สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย ผนึกกำลังบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organize จำกัด เปิดงาน Asia International Hemp Expo and Forum สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานพร้อมจัดแสดงสินค้านวัตกรรม เปิดเวทีสัมมนา และเจรจาธุรกิจกัญชงระดับนานาชาติ เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมกัญชงของเอเชียผลักดันให้อุตสาหกรรมกัญชงไทย สู่พืชเศรษฐกิจแห่งความยั่งยืนสอดคล้องบริบทโลก โดยเชื่อมั่นว่างานนี้จะสร้างมูลค่าเงินภายในงานสูงถึง แปดพัน ล้านบาท ได้รับความสนใจจากผู้ชมงานมากถึง หนึ่งหมื่น คนตลอดการจัดงาน สี่ วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชั้น จี ฮ สอง และ ฮ สาม ค่ะ
หมอเชิดชัยตันติศิรินนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ งานครั้งนี้นี่ เขาเรียกว่าเกินคาดนะครับ เพราะว่าปกติ คนไทยยังสับสนระหว่างกัญชงกับกัญชา นึกว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันก็จริงแต่พฤติพฤติกรรมมันคนละแบบ ก็คือสารที่อยู่ในพืช กัน ที่เรียกว่าคานาบิสเนี่ยก็คือกัญชงและกัญชาเนี่ยมันมีทั้งที่ อันตรายและที่ดี ไอ้ที่ดีก็คือ ซี บี ดี ซึ่งเอามาใช้ทางการแพทย์ในการรักษา ประมาณ สี่ห้า โรคนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการชัก ในเด็ก ซึ่งใช้ยาตามปกติแล้วมันต้องใช้ขนาดสูงมาก แล้วก็เอากัน ซี บี ดี เข้าไปร่วมรักษานี่สามารถจะลด โดสของยาที่ใช้ลงแล้วก็หายชักนะครับ ทีนี้ที่ตื่นเต้นเพราะอะไรฮะ กัญชาเนี่ยเราเห็นแต่ภาพในหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะว่า เสรีเร็วเกินไป การกฎหมายที่จะควบคุมออกช้าไป ก็เลยเกิดอาการตื่นตระหนกในสังคม วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางผู้จัดนะครับ โดยเฉพาะท่าน พรชัย ซึ่งเป็นนายกสมาคมนี่นะครับ ได้จัดเกี่ยวกับกัญชงโดยเฉพาะหรือเฮมเนี่ยนะฮะในภาษาอังกฤษ ส่วนกัญชาไม่เกี่ยวนะครับ จะได้เห็นว่าสิ่งที่ดีของกัญชาเนี่ย ดีจริงๆนะฮะเป็นพืชที่เขาเรียกว่าไม่มี waste product เลย ใช้ได้หมดตั้งทุกส่วนของของต้น ไม่ว่าจะเป็นใบ เมล็ด ก้านรากได้หมดนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็เราก็คงจะเห็นนะฮะ มา เมล็ดก็มาทำเป็นอาหารมาทำอะไรต่างๆที่สำคัญคือเรื่องไฟเบอร์ก็สามารถมาทำอย่างที่เราเห็นข้างหลัง นะครับรวมทั้งทำเขาเรียกว่า ไบโอพลาสติกใช่ไหมฮะซึ่งเอามาจาก ใยไฟเบอร์เนี่ย เอาเซลลูโลสมาแล้วก็ผสมทางเคมีเข้าไป สามารถทำให้เกิดพลาสติกซึ่งสามารถที่จะเขาเรียกว่า degrade ก็คือ คือสลายนะครับ ไปตาม ธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเรากำลังรณรงค์ไม่ใช้พลาสติก อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่หลากหลายจริงๆนะครับแล้วก็ ก็เลยตื่นเต้นนะครับเราว่าโอ้เป็นอย่างนี้เราเห็นแต่ฝรั่งเขาทำแต่ของเรานี่ดงกัญชงอยู่แล้ว ผมจำได้ว่ากัญชงของประเทศไทยนี่ ปลูกแถว แถวชนเผ่านะครับ ทีนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับคือคนไปเข้าใจผิดคิดว่ามันอันตรายก็ไปตัดทิ้งบ้างอะไรบ้างนะฮะ เมล็ดพันธุ์ผมไม่แน่ใจว่า คงยังคงรักษาอยู่อ่าเพราะว่าได้ได้ทราบจากชนสสที่เป็นชนเผ่านะว่าเขาก็เก็บของเขาไว้เหมือนกันมันเป็นสิ่งธรรมชาติเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีของดีอยู่แล้วต้องมาใช้ให้เป็นประโยชน์จริงๆนำรายได้เข้าประเทศ เมื่อกี้ท่านนายกสมาคมก็ยังบอกว่าพีดิกก็ไปข้างหน้ามูลค่าการใช้กัญชงนะฮะอย่าไปกัญชานะฮะ มากมหามหาศาล แล้ว ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกร ความเหลื่อมล้ำของ คนในชาตินี่มากเหลือเกิน จนกระจุก เออรวยรวยกระจุกจนกระจายนะครับอันนี้จะเป็นช่องหนึ่งที่ทำให้คนรากหญ้าได้มีงานทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานครั้งนี้เนี่ย จัดเป็นครั้งแรกของเอเชียเป็นจัดงานที่กระชับครบรอบครบวงจรนะครับ comprehensive เนี่ยนะฮะ ของเรื่องกัญชงจริงๆแล้วก็มีต่างชาติมาร่วมด้วยตั้งสิบสี่ประเทศ เป็นโอกาสที่ นักประดิษฐ์นักอุตสาหกรรมคนไทยจะได้โชว์ฝีมือเปิดตัวให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่น้อยหน้าใครความสามารถเราก็มีแล้วก็ที่สำคัญคือคนไทยนี่มี Creative Mind ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่ ผมเชื่อว่าไม่แพ้ชาติไหนในโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้นี่ คงจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปีนี้ ท่านนายกก็บอกว่าจะมาประมาณอย่างน้อยก็หมื่น หมื่นคน แล้วนำรายได้เข้าประเทศมโหฬารเลยนะครับประมาณนั้น
ครับ
อาจารย์ช่วยหน่อยครับ
ก็ในงานนี้นะครับก็มี Exhibitor มาร่วมงานกว่า สามร้อย รายนะครับ แล้วก็มี การนำนวัตกรรมต่างๆนะครับ ที่จะสร้างมาตรฐานของพืชเศรษฐกิจกัญชงเนี่ยที่จะทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้เห็นนะครับ แล้วก็ยกระดับของมาตรฐานขึ้น และที่สำคัญในงานนี้ก็จะมีทั้ง กูรูนะครับที่เป็นองค์ความรู้จาก สิบสี่ ประเทศนะครับกว่า สี่สิบ คน สี่สิบ วิทยากรจากทั่วโลกมาให้ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ แล้วเราก็ ตั้งใจว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็สามารถที่จะมาพูดคุยธุรกิจนะครับทำ business matching แล้วก็สร้างมูลค่า ในงานนี้ได้กว่า แปดพัน ล้านนะครับ
เห็นว่างานนี้มีการขยายตัวถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้มาร่วมกว่า
ครับ
สามร้อยราย
ใช่ครับ ก็เติบโตจากปีที่แล้วนะครับ ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าจะเติบโตต่อไปเรื่อยในอนาคตครับ
ฝาก
ครับก็เป็นเขาบอกว่าเป็นงานนะครับเอ่อ ระดับโลกไปแล้วนะครับสำหรับ Asia International Hemp and Expo นะครับซึ่งเป็นงานซึ่งตอนนี้ก็คือใหญ่ที่สุดนะครับงาน flagship ของในเอเชียนะครับซึ่งก็จะเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลนะครับในการใช้พืชประเภทนี้นะครับไปในทิศทางที่ถูกต้องทั้งในเรื่องของทางด้านในเชิงอุตสาหกรรมบนเส้นใยนะครับในเรื่องของตัวสารสกัดเอ่อ ซี บี ดี นะครับในเรื่องของเอ่อ healthcare นะครับในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของทางด้านการแพทย์นะครับซึ่งตรงตามนโยบายรัฐบาลนะครับที่ได้ประกาศออกมาจากนโยบายครม.นะครับแล้วก็นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็จะมีการ สร้างอุตสาหกรรมนะครับช่วยกันพัฒนาในเชิงยั่งยืนนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือทิศทางของ อุตสาหกรรมที่ไปในทางที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับพันธกิจของประเทศในการเป็น medical hub นะครับซึ่งอันนี้แหละครับเป็นงานที่ อยู่ดีๆต่างชาติบินกันมา สี่ห้าพัน คนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับแล้วก็ exhibitor เนี่ยปีนี้โตจากจากจากจำนวนเดิมเนี่ยโตบนต่างประเทศเยอะมากนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์สินค้านวัตกรรมนะครับที่ออกกันมาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการใช้นะครับทั้งสารสกัดแล้วก็พืชตัวนี้นะครับทั้งในเชิงอุตสาหกรรมและในเชิงการแพทย์แล้วก็เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อเขาเรียกว่า medical tourism นะครับการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยซึ่งจะนำเม็ดเงินเข้าประเทศนะครับแล้วก็ตรงกับกับพันธกิจของประเทศนะครับก็อยากฝากงานอันนี้ไว้นะครับสี่วันนะครับ จนกระทั่งถึงวันเสาร์นะครับ
ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า
นะครับแล้วก็ จะมีงานนะครับที่ที่จะมีธีมในการพูดทุกๆวันนะครับมีเป็นฟอรัมนะครับในการที่นำเสนอหัวข้อนะครับ สี่สิบกว่าหัวข้อนะครับแล้วก็เยอะมากนะครับแล้วก็แล้วก็มี expert มาจากผู้เชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็งานที่ทางนักวิจัยคนไทยได้ทำเอาไว้นะครับก็ เป็นการพัฒนาที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับ รัฐบาลนะครับก็ ฝากเป็นเชิญด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้แหละครับ จนถึงวันเสาร์นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ งานเปิด สิบโมงเช้านะครับแล้วก็ปิดตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่มครับ ที่ฮอลล์สองนะครับแล้วก็ไปไปจนถึงประมาณฮอลล์สามเลยนะครับของของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
หอสาม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูดเสมอนะฮะ คุณหมอเนี่ยดูแลด้านสุขภาพ health แต่ขณะเดียวกัน Health นี่ก็ช่วยนำรายได้เข้าประเทศก็คือไปเราไปพัฒนาเป็น medical hub เพราะว่าแพทย์ไทยนี่เก่งอยู่แล้ว แต่แล้วก็มีประสบการณ์สูงแต่ฝีมือดี ทีนี้ยังไม่พออีกนะครับ ทางกระทรวงก็เลยว่าเออในเมื่อมีสุขภาพก็น่าจะมาสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศด้วยก็คือเป็น wealth economy นะครับด้วย เพราะฉะนั้นพืชเศรษฐกิจแบบกัญชงเนี่ยก็จะได้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ สำหรับพวกที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ทางอุตสาหกรรม ก็เป็นการนำรายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ลบภาพกัญชานะส่วนกัญชาเนี่ย เดี๋ยวพรบกัญชาก็จะออกนะครับ แต่จะเป็นยังไงบอกว่ายังพูดไม่ได้นะครับ